สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio และวันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Primeval โคตรไอเคียมสะพรึงโลก โดยหนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี สองพันเจ็ด นะครับ เหมือนว่าหนังจะมีแรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงด้วยนะ สำหรับใครที่หลงเข้ามาและยังไม่อยากโดนสปอย ก็สามารถปิดคลิปนี้และไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมการสปอย เพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะ และถ้าหากพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดถังป๊อปคอร์นให้แน่นและตามไปรับชมการสปอยกันได้เลยคำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยหนังและอุดมไปด้วยคำหยาบสำหรับคนที่ฟังและระคายหูและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และขอเน้นย้ำสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุยังไม่ถึง สิบแปด ปี ไม่ควรนำคำพูดในคลิปไปเป็นแบบอย่าง ดูเพื่อความบันเทิง ห้ามทำตามเป็นอันขาด และควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ หนังเปิดมาที่การขุดหลุมศพของคนที่โดนผู้ก่อการร้ายในแอฟริกาฆ่า รวมๆแล้วมันมีสิบกว่าศพได้เลยนะครับ โดยภารกิจครั้งนี้นำทีมโดยแคทเธอรีน โดยเธอเป็นนักมนุษยวิทยานะครับ ในขณะที่เธอกำลังขุดศพที่หลุมต่อไป แคทเธอรีนก็โดนไอ้เข้เจ้าถิ่นสุดเก๋าฆ่าไปแดกหน้าตาเฉย โดยไอ้เข้ตัวนี้มีชื่อว่า Gustave ซึ่งมันก็เป็นชื่อของจระเข้ยักษ์ที่มีตัวตนอยู่จริงบนโลกนะครับ เหล่าทหารก็สาดกระสุนไปที่มัน แต่ปืนของพวกเขาก็ไม่สามารถเจาะผิวหนังของมันได้ ทำได้เพียงแผลถลอกเท่านั้น ข่าวของแคทเธอรีนก็โด่งดังไปทั่ว เพราะ Gustave มันก็ดังอยู่พอสมควร พี่แกเล่นกินคนไม่เว้นวัน ทิมก็โดนหัวหน้าของเขาเรียกเข้าพบ จากเหตุการณ์ที่เขาทำงานพลาด เขาจึงถูกบังคับให้ลงพื้นที่ไปทำข่าวของ Gustave โดยมีนักข่าวสาวอาวิว่าตามไปด้วย ผมขออนุญาตเรียกชื่อเธอว่าวีว่าพอนะครับ ทิมก็ไม่สามารถปฏิเสธได้เพราะตำแหน่งของเขามันจ่อคออยู่ จากนั้นเขาก็บอกกับหัวหน้าว่าเมืองนั้นมันเป็นเขตสู้รบนี่ โรเจอร์หัวหน้าของเขาก็บอกไม่เป็นไร เขาพอจะมีเส้นสายสามารถรับรองความปลอดภัยให้ได้ ทิมก็เดินทางมาพร้อมกับตากล้องคู่ใจสตีเว่น พอมาถึงสิ่งแรกที่พวกเขาเห็นเลยคือความรุนแรงที่ทหารปฏิบัติต่อประชาชน ฉากนี้มันคุ้นๆนะครับ เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน จากนั้นพวกเขาก็เจอกับคนที่โรเจอร์จัดมาให้ โดยเขามีชื่อว่าแฮร์รี่ แฮร์รี่ก็พาทุกคนไปเจอสมาชิกคนสุดท้าย ซึ่งเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจระเข้ชื่อว่าแมท แมทบอกว่าเหตุผลที่ Gustave มันตัวใหญ่ได้ขนาดนั้น เพราะจระเข้มันสามารถโตได้เรื่อยๆ ยิ่งมีของกินเยอะมากเท่าไหร่มันก็จะยิ่งโตเท่านั้น ศพของทหารและผู้ก่อการร้ายที่ถูกทิ้งลงแม่น้ำ มันเป็นอาหารชั้นดีของเจ้า Gustave นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงได้ใหญ่ยักษ์ขนาดนั้น บนเรือของพวกเขาก็มีทหารติดอาวุธตามไปด้วยนะครับ แฮร์รี่บอกทางที่พวกเขาผ่านมันเป็นเขตของพวกลิตเติ้ล Gustave เป็นกลุ่มก่อการร้ายในป่า จากนั้นพวกเขาก็ออกเรือ ทิมก็พยายามแนะนำตัวกับทหารที่มาด้วย แต่พี่แกเมินใส่ซะอย่างนั้น จากนั้นพวกเขาก็โดนกลุ่มลิตเติ้ล Gustave ลอบโจมตี โชคดีที่ทหารสามารถจัดการพวกมันไปได้ ตัดไปที่หมู่บ้านซอย่าตอนเหนือของบุรุนดี ที่นี่ชาวบ้านอยู่กันแบบพื้นบ้านสุดๆนะครับ เด็กคนหนึ่งก็ว่ายน้ำไปเก็บตุ๊กตา เธอก็โชคร้ายโดนไอ้เข้ลากไปแดก จากนั้นทั้งหมดก็มาเจอไกด์ท้องถิ่นเจคอบ เจคอบบอกว่าตอนนี้ Gustave มันเอาเด็กผู้หญิงไปอีกคนแล้ว เราจะออกล่ามันในวันพรุ่งนี้ แมทก็เข้ามาคุยกับเจคอบนะครับ เขาบอกว่าต้องการจะจับ Gustave แบบเป็นๆ ถ้าเจคอบไม่ยอมเขาจะพาทุกคนกลับ เจคอบเลยต้องยอมทำตามนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะอยากฆ่า Gustave แค่ไหนก็ตาม วันถัดมาพวกเขาก็เอากรงที่เตรียมมาจับ Gustave ไปตั้ง ทุกคนในหมู่บ้านก็ต่างแสดงความยินดีกับการมาเยือนของพวกเขา ก่อนจะออกไปตามจับ Gustave ทั้งหมดก็มารับพรและคำทำนายจากพ่อหมอของหมู่บ้าน พ่อหมอทำนายไว้ว่าเราจะเจอสิ่งที่ตามหารวมถึงความตายด้วย เสร็จแล้วเจคอบก็บอกว่าเขาน่าจะรู้ว่า Gustave มันจะอยู่ที่ไหน แต่ต้องใช้คนแบกกรงไปที่นั่น เพราะถนนมันอยู่ในเขตของพวกลิตเติ้ล Gustave จากนั้นพวกเขาก็เดินเท้าไปยังจุดที่เจคอบบอก ระหว่างทางก็มีกลุ่มวัยรุ่นมาจอดรถดูลาดเลา กว่าจะยกกรงมาถึงจุดหมายก็เกือบมืด แต่เหมือนว่า Gustave จะรู้ทันนะครับและแอบดูพวกเขาอยู่ เจคอบตั้งใจจะล่อ Gustave มาด้วยน้ำหมักสูตรพิเศษของเขา วีว่าก็จ่ายเงินค่าจ้างให้ชาวบ้านที่มาช่วยยกกรง แต่สายตาทหารที่มากับเธอมันดูพิรุธชอบกลนะครับ ทุกคนก็ต่างทำหน้าที่ของตัวเอง เสร็จแล้วพวกเขาก็กลับมาที่แคมป์ วีว่าเธอก็นั่งเล่นและคุยกับหมา เด็กพื้นบ้านคนหนึ่งก็ถามว่าพวกคุณสามารถคุยกับหมาได้เหรอ เธอเลยบอกว่าแค่พูดกับมันเฉยๆแหละไม่มีอะไรหรอก และเธอก็ถามว่าทำไมไม่กลับบ้าน ครอบครัวของเธอไม่เป็นห่วงเหรอ เด็กคนนี้ก็บอกพวกเขาตายหมดแล้ว โดยเขามีชื่อว่าโจโจ้ แมทและเจคอบก็ออกมาซุ่มดูที่กรงเพื่อดูว่า Gustave มันจะโผล่มาไหม ซึ่งมันก็เป็นตามคาดนะครับ พวกที่อยู่ที่เต็นท์ก็เห็นผ่านกล้อง แต่เหมือนว่า Gustave มันจะฉลาดเอาเรื่อง มันตัดสินใจไม่กินเหยื่อและหันหลังกลับ แต่ถึงอย่างนั้นแมทก็สามารถยิงเครื่องติดตามตามตัวมันได้ แต่พอพวกเขามาดูกรงในตอนเช้าก็พบว่าเหยื่อหายไปแล้ว แต่ไม่มีวี่แววจระเข้ในกรงเลยสักตัว กล้องที่ตั้งไว้ก็ใช้การไม่ได้เพราะเมื่อคืนพายุเข้า ในช่วงเวลาที่ว่าง สตีเว่นก็ถ่ายวิดีโอสัตว์ป่าไปพลางๆนะครับ แต่เขาดันไปเจอพวกลิตเติ้ล Gustave เข้า สตีเว่นเลยถ่ายวิดีโอเอาไว้ มันเป็นภาพครอบครัวของพ่อหมอที่ถูกลักพาตัวมา พ่อหมอและครอบครัวต่อต้านพวกมันจึงต้องลงเอยแบบนี้ และพ่อหมอก็โดนคนแรก อีโต้สับทีเดียวไปหวัน ส่วนเมียและลูกก็ตามๆกันไป ซึ่งพวกนี้ก็คือพวกวัยรุ่นที่มาจอดรถดูตอนขนกรงนะครับ สตีเว่นก็เอาวิดีโอมาให้เพื่อนๆดูที่แคมป์ แต่พวกเขาก็บอกตอนนี้เรายังทำอะไรไม่ได้ ต้องรอให้เรากลับบ้านกันก่อน โจโจ้ก็แอบมาที่กรงคนเดียวและปีนเข้าไปด้านใน เขาพยายามตะโกนเรียก Gustave ให้มาสู้กับเขา ผมไม่รู้ว่าไอเด็กนี่มันคิดจะเอาอะไรไปสู้กับจระเข้ยักษ์ ทิมก็ตัดสินใจจะเปลี่ยนไปทำข่าวโจมตีพวกลิตเติ้ล Gustave แทน ปล่อยให้ข่าวการจับตัว Gustave เป็นข่าวรอง เพราะเรื่องผู้ก่อการร้ายมันรุนแรงกว่ากันเยอะ โจโจ้ก็รอแต่ Gustave ไม่โผล่มาแม้แต่เงา และเขาก็บังเอิญตกใจฝูงนกจนทำให้ประตูกรงปิด และทันใดนั้น Gustave มันก็บุกโจมตีทันที พวกในแคมป์ที่เห็นก็รีบวิ่งมาช่วยโจโจ้ Gustave มันก็พยายามดันกรงลงไปในน้ำ มันจะได้แงะโจโจ้ออกมาแดกง่ายๆ พอทั้งหมดมาถึง เจคอบก็ปาระเบิดเปิดไปหนึ่งลูก แต่มันก็ไม่ได้ผล ทิมก็กระโดดลงไปในน้ำเพื่อช่วยโจโจ้ แมทก็ฟัดกับเจคอบเพราะเขาไม่ยอมให้ Gustave ตาย เขาต้องการจะได้จระเข้ยักษ์ตัวเป็นๆ จากนั้นทิมก็สามารถช่วยโจโจ้ขึ้นมาได้สำเร็จ เขาก็ถามว่านายคิดอะไรอยู่ถึงได้ทำแบบนี้ โจโจ้บอกถ้าผมจับ Gustave ได้ คุณจะพาผมกลับไปอเมริกาด้วย ผมอยากออกจากประเทศนี้ พูดจบเขาก็วิ่งหนีไป วีว่าก็กลับมาเจอว่าทหารอีกคนกำลังขโมยเงินของเธออยู่ มันเลยตัดสินใจใช้ปืนจ่อไปที่เธอพร้อมกับบังคับข่มขืน แต่มันก็โดนลูกเตะต่อไข่แตกของวีว่าไปหนึ่งทีหน้าเขียว ในนาทีสุดท้าย Gustave ก็โผล่มาคาบไอ้ทหารไปแดก คือจระเข้ในเรื่องนี้พี่แกโหดจัดเลยนะครับ หากินบนบกได้แบบชิวๆ วีว่าที่ได้โอกาสก็รีบหนีออกมาจนเจอกลุ่มของทิม พอกลับมาที่แคมป์ทุกอย่างก็เละเทะไปหมดแล้ว ทหารที่ยังอยู่มันก็วอคุยกับหัวหน้าและบอกเพื่อนของมันตายแล้ว พวกเขากำลังออกจากแคมป์ให้ฉันจัดการยังไง เจคอบที่ได้ยินทุกอย่างที่มันพูด เขาก็รีบมาบอกทุกคนว่าต้องไปตอนนี้ แต่มันก็ไม่ทันการนะครับ เพราะไอ้ทหารมันรู้ทัน ผมขอเรียกไอ้หมอนี่ว่าไอ้ตูบแล้วกัน ไอ้ตูบมันก็ยิงเจคอบไปหนึ่งนัด เจคอบบอกมันเป็นพวกของลิตเติ้ล Gustave จากนั้นไอ้ตูบก็บังคับให้ทุกคนไปที่ริมน้ำ ทิมก็บอกกับสตีเว่นว่าเราต้องหาโอกาสสู้ ไอ้ตูบมันก็สั่งให้ทุกคนคุกเข่า แต่สตีเว่นก็ขัดขืน โชคดีที่โจโจ้ตามมาช่วยไว้ทัน สตีเว่นบอกต่อให้เอานายยัดใส่ก้นฉันก็จะพานายไปอเมริกาให้ได้ จากนั้นพวกเขาก็มาที่แคมป์ตกปลาเพื่อทำแผลให้เจคอบ เจคอบก็ร้องไห้ออกมาแล้วบอก Gustave ฆ่าเมียของเขา ตั้งแต่วันนั้นเขาก็ตามล่า Gustave มาตลอด แผลเป็นทั้งหมดบนตัวของมันเป็นฝีมือของเจคอบ ทันใดนั้นเครื่องติดตามมันก็แจ้งเตือนว่า Gustave กำลังตรงมาหาพวกเขา และมันก็พุ่งชนสะพานจนขาดตามด้วยการไล่แดกแมทอย่างบ้าคลั่ง โชคดีที่เขาสามารถวิ่งหนีมาได้ แต่นั่นมันก็ยังไม่พอ Gustave ก็ทำการพังแคมป์ทิ้งแบบพลังช้างสาร ทุกคนก็ตกลงไปในน้ำ เจคอบก็แกะระเบิดกะว่าจะตายไปพร้อมกับไอ้เข้ แต่ Gustave มันก็คาบเขาแล้วเหวี่ยงทิ้ง พี่เจระเบิดฟรีไปหวัน ปิดท้ายด้วยการกระโดดแดกแบบจระเข้โชว์ของพี่ Gustave พี่แกโชว์ความโหดแบบเต็มพิกัด ทั้งหมดก็นอนรอจนถึงตอนเช้า และความหวังของพวกเขาก็โผล่มาในรูปแบบของเฮลิคอปเตอร์ ทั้งหมดเลยรีบวิ่งขึ้นฝั่งเพื่อเอาชีวิตรอด บุญมีแต่กำบัง เพราะพวกลิตเติ้ล Gustave ยิง อาร์ พี จี ไล่เฮลิคอปเตอร์ออกไป แต่แมทก็ยังฝืนนะครับจนโดนส่งไปหวันอย่างน่าเสียดาย ทั้งหมดก็พยายามหมอบให้เนียนที่สุด แต่พวกมันก็กราดยิงเช็คแบบซ้ำศพไม่พัก โจโจ้ก็ควักปืนออกมาพร้อมกับกระสุนน้อยนิด แต่ใจน้องแกสู้ พอได้โอกาสทั้งหมดก็สับตีนแตกกันแบบไม่คิดชีวิต โดน อาร์ พี จี ไล่ยิงแบบยับยับ ทีมเลยสั่งให้ทุกคนวิ่งแยกกันไป พวกลิตเติ้ล Gustave ก็ขับรถไล่บี้นะครับ สตีเว่นก็หนีมาที่บึงแล้วเจอกับงูดักหน้าเอาไว้ ทำให้พี่แกโดนต้นหนามปักจนเลือดออก โจโจ้ก็โดนยิงไปหนึ่งนัดตกลงไปในบึง ที่เหลืองแกก็ชักมีดกระโดดตามมาทั้งๆที่มีปืน และมันก็จับโจโจ้กดน้ำ แต่ทันใดนั้นทิมก็โผล่มาช่วยพร้อมกับปืนของโจโจ้ แต่ดูท่าพี่เหลืองแกไม่กลัวปืนเลยนะครับ ทิมเลยลั่นไกแต่ปืนมันก็จะไม่มีกระสุน พี่เหลืองเลยเปิดฉากกระทืบทิมไปชุดใหญ่ แต่พี่ทิมแกก็ไม่ยอมโดนอยู่ฝ่ายเดียว มีแอบสวนคืนบ้างนิดหน่อย โจโจ้ก็ควักกระสุนนัดสุดท้ายออกมาแต่คนที่หยิบปืนขึ้นมาเป็นวีว่าและเธอก็ช่วยชีวิตทิมไว้ในนาทีสุดท้ายพี่ทิมบอกยิงจ่อขนาดนี้ปวดหูเลยนะน้องสตีเว่นที่เดินอยู่ในบึงน้ำเขาก็ได้เผชิญหน้ากับ Gustave แบบตาต่อตาฟันต่อฟันมันเป็นเพราะกลิ่นเลือดของเขาที่ล่อมันมาที่นี่ฉากนี้เป็นฉากในตำนานเลยนะครับการวิ่งหนีจระเข้ที่ควบตามเหมือนหมาล่าเนื้อไม่มีผิดถ้าในชีวิตจริงผมว่าไม่รอดแน่ถ้าพี่เข้แกจะวิ่งเร็วขนาดนี้แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจระเข้จะวิ่งไม่ได้แบบนี้นะครับเพียงแค่ไอ้นี่มันเวอร์เกินจริงๆโชคดีที่มีแง่งไม้ค้ำคอพี่กุสเอาไว้ไม่งั้นสตีเว่นคงได้หัวกุดแทนแน่แต่ต้นไม้มันก็ไม่สามารถรับแรงจระเข้ยักษ์ได้นาน Gustave มันก็ไล่ตามสตีเว่นอย่างบ้าคลั่งพี่แกวิ่งตามบนบกนะครับแต่ควบตามแบบสี่คูณร้อยทิมก็มาตามหาสตีเว่นแต่ก็เจอเพียงกล้องของเขาเขาเลยตัดสินใจกลับมาหาวีว่ากับโจโจ้ทันใดนั้นแฮร์รี่ก็โผล่มาช่วยแต่พอทิมขึ้นรถเขาก็เห็นว่าสร้อยของพ่อหมอห้อยอยู่ที่หน้ารถทิมก็รู้ทันทีเลยว่าพวกเขาซวยแล้วจากนั้นแฮร์รี่มันก็เผยตัวทันทีซึ่งไอแฮร์รี่นี่แหละคือลิตเติ้ล Gustave มันต้องการโน้ตบุ๊กที่มีวิดีโอที่พวกมันฆ่าพ่อหมอทิมก็ไม่ยอมแฮร์รี่มันเลยใช้กำลังแต่พี่ทิมแกก็เหลี่ยมโดยการเอา จี พี เอส ที่ติดตามตัว Gustave มาบอกว่าโน้ตบุ๊กอยู่ตามนี้แฮร์รี่มันเลยให้พวกเขานำทางไป จี พี เอส ก็พามาที่แม่น้ำทุกคนเลยนั่งเรือต่อพอใกล้ถึงแฮร์รี่มันก็สั่งให้ทิมเข้าไปเอาให้ซึ่งตัวส่งสัญญาณมันก็อยู่ในรังของ Gustave แต่สิ่งที่ทิมเจออีกก็คือศพครึ่งท่อนของสตีเว่นพี่แกไม่สามารถหนีจระเข้ สองพัน แรงม้าได้ทันสตีเว่นไปหวัน แต่ก็โชคดีนะครับเพราะทิมเจอมีดตกอยู่ข้างๆศพเขาเลยใช้มีดกระซวกลูกน้องของแฮร์รี่ส่วนวีว่าก็ใช้น้ำหมักของเจคอบสาดใส่แฮร์รี่ไปหนึ่งชุดซึ่งไอ้น้ำหมักนี้มันผสมไปด้วยเลือดฉี่และของเสียทุกอย่าง วีว่าก็วิ่งตกลงมาในบึงน้ำทิมก็ตามมาช่วยแต่เขาก็โดนแฮร์รี่เป่าไปสองนัดนัดที่สามกระสุนหมดทันใดนั้น Gustave ที่ได้กลิ่นน้ำหมักก็โผล่มาตอนแรกมันมุ่งมาหาทิมกับวีว่านะครับแต่กลิ่นน้ำหมักมันเย้ายวนเกิน Gustave เลยเปลี่ยนเป้าไปแดกแฮร์รี่แทนเปิดโอกาสให้ทิมและวีว่าหนีไปได้พอมาถึงฝั่งวีว่าก็เห็นว่าหมาที่เธอเล่นด้วยว่ายอยู่ในน้ำเธอเลยต้องรีบไปช่วยแต่ทันใดนั้น Gustave มันก็ตามมาทันพอดีทิมเลยขับรถพุ่งชนไปแบบพลังครอบครัวจระเข้ยักษ์กลิ้งเป็นลูกหมาแต่มันก็ยังไม่ละความพยายามพุ่งเข้ามาในรถทิมเลยใช้มีดกระซวกมันแบบรัวๆจากนั้นพอได้โอกาสเขาก็รีบขับรถหนีออกมา Gustave มันก็ทำได้แค่คำรามด้วยความโมโห ในตอนจบทุกคนก็ได้ขึ้นเครื่องกลับอเมริกาอย่างปลอดภัยโจโจ้ก็ได้ย้ายประเทศอย่างสมใจ ส่วน Gustave มันก็ยังคงล่ามนุษย์ตลอดลำน้ำของมัน และ Primeval โคตรเคี่ยมสะพรึงโลกก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับ Primeval นี่ก็เป็นหนังจระเข้อีกหนึ่งเรื่องที่อยู่ในตำนานเลยนะแต่ไอ้เข้เรื่องนี้พี่แกเวอร์จัดจริงๆถ้าเทียบกับโลกแล้วโลกน่าจะสมจริงกว่าเยอะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อนกับสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่องก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนสปอยบอยตลอดมานะครับสวัสดีครับ